สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาที่โรงแรมคอตตันนะคะ แล้วเราก็จะเดินเล่นนะคะเอาตัวจีจี้ไปเร็วๆ
А, это так работает?
เราจะมาเดินเล่นที่สวนตรงนี้นะคะ
Ну, шучу, что да, я понял. Ладно. Это не от нас зависит, это рандом.
ตอนนี้น้ำแข็ง
Закрытого нет,
แป๋ว
а другой связи.
คนน้อยหิวน้ำ กินชา ชาร้อนๆเนี่ย กินชาร้อนๆนะคะ ในบรรยากาศหนาวๆอาตุ๊ดเล่นกับเอ่อป้าป้าเล่นเอ่อก้อนน้ำแข็ง คนนะพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ย แต่เบิ่งน้องอาตุสีมือน้ำแข็งนะคะ อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคอตตันคาซันนะคะพี่น้อง เบิ่งน้ำแข็ง คนก็สิมาย่างเล่นยามมื้อคืน หรือว่าตอนเอ่อฤดูร้อนเอ่อก็สิงามกว่านี้เนาะค่ะ เสียงเด็กน้อยไห้ <laughs> ลูกชายย่างเล่น ตอนนี้ใหญ่แล้วใหญ่ขึ้นแล้วจักหน่อย สามารถย่างอยู่คนเดียว ปล่อยถิ้มได้ แต่ว่าเราต้องเบิ่งไปนำเนาะค่ะ ปล่อยถิ้มเพิ่นย่าง ปล่อยระยะห่างจักหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเอ่อโรงแรมเนาะค่ะเนาะ อากาศยามค่อแลงเนาะค่ะก็สิมีคนมาย่างเล่น เอาบรรเอาบรรยากาศหนาวหนาวเอาความหนาวนะคะ น้องอาตุก็เล่นน้ำ
Я не понял, я говорю, двадцать второго у меня не будет.
แข็ง
Там по ку ар коду только.
<laughs> เพิ่นเพิ่นโยนน้ำแข็งใส่หมู่เด้อค่ะ คนน้อยขี้ดื้อ
У меня тут тридцатого будет. А?
เอาบิกกี้บิกกี้แล่นแล่นแล่นแล้วบิกกี้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
А что, в месяце не так, что ли, по ку ар коду вообще сократно?
<laughs>
тридцатого ноября.
นะคะมันเอ่อ สถานที่นี้หนุ่มสาวก็สิหลายเนาะค่ะมาย่างเล่นมานั่งเล่นมา นั่ง
Я знаю, я просто говорю.
เอ่อ พูดคุยกันเนาะค่ะ
Не знаю, конечно, что мы в Казани где, я так очень
น้องอาตุไปไกลแล้วค่ะ นู้น <laughs> บ่ท่าฮอดแม่ เอิ้ง เพิ่นแล่นไปพู้นน่ะ <laughs> หมาน้อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสนามเล่นเด้อพี่น้อง สนามเล่น อ่าให้คนนั่งเล่นนะคะ เป็นแมงมุมตัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อันนั้นถ้าย่างไปอีกก็จะเป็นร้านอาหารเนาะค่ะ <laughs> น้องอาตุม่วน <laughs> ปู่กับย่าเพิ่นโทรมาหาหลาน เบิ่งมันสิมื่นล้มนะคะถ้าเบิ่ง <laughs> เมื่อก่อนหม้องนี้ก็สิเป็นน้ำพุเนาะค่ะ เอ่อ ตอนนี้มีหิมะ เอ่อ น้องอาตุล้มแล้ว <laughs> มื่น เบิ่งมันสิล้มอีกเที่ย เอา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 
По-моему, сейчас, сейчас уйдут.
มันเป็นน้ำแข็งไหมคะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งใส บริเวณรอบๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่ๆน้องๆนะคะ เป็นไงคะบรรยากาศหนาวๆ โอ้ยน้องอาตุนย้อนน้ำแข็งใส่แม่มึงเนี่ย เป็นขี้ดื้อ เป็นย้อนน้ำแข็งใส่แม่เนาะค่ะ โอ้ยคนหน่อยเกลียงแม่ บรรยากาศเนาะค่ะ มันก็สิเป็นน้องอาตูด เพิ่นเล่นม่วนคักค่ะเพิ่นมักน้ำแข็งเนาะ ส่วนแม่ก็สิหนาวจักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> พู้นค่ะ ทางพู้นก็สิเป็นแมงมุมเนาะค่ะ แมงมุมตัวใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใดมาสวนคอตตัน เอ่อ ที่เมืองคาซานในรัสเซียเนาะค่ะ ก็มาเดินเล่นสวนนี้ได้นะคะ ก็สิมีโรงแรมคอตตัน เอ่อ เป็นสัญลักษณ์ก่อนสิเข้ามาในโรงแรมเนาะค่ะ เบิ่งรอบๆค่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นได้หมู่เล่นแล้ว เอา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  จ้าว่ามันเล่นหยังอิหยังกัน จักมันเล่นหยังกันเนาะ <laughs> อ่าๆย่างนำดากกัน มาเด้อค่ะผู้ใดสิเล่นสโนว์ฟ้าวมาเด้อค่ะ กลางเดือนทางสิหลายกว่านี้ เนาะค่ะย่างต่อไปค่ะ เส้นทางอียาวไกลนะคะ ต้องเล่นนำต้องย่างไปนำแหน่เพิ่นน่ะ Будь здоров ป้าป้าฝนเอ้ยฝนมา เอาพุ่นเอาหม้องย่างดีๆบ่ย่าง <laughs> ว่าจักว่าม่วนหยังเนาะ นั่น อ๋อฮ้อนฮ้อนอยู่คนเดียว ครับ ครับ
На площадке.
Еще, да?
Мама! Мама!
ฮะ
แม่บอกนี่สิ่งดังมันจะไปอยู่
มุเจเพิ่นว่าอย่าเล่นแรงเพิ่นสิตกแม่มัน
แม่สวัสดี
เด็กน้อยเล่น
Я тут смотри,
Давай, вставай,
Я не могу!
Почему не могу? <laughs> ส่ำนั้นก็ล้ม <laughs> เตะเลยเตะล้มเลยเตะล้มเลยเตะล้ม ตุ่มเลยฟุตบอลเลยฟุตบอลเตะตุ่มเลยตุ่ม ตุ่มเออเออเออ เอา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  แกล้งให้อาตุ๊ดเตะ เอาอุ๊บ อุ๊บ นี่พี่น้องแก้หนาวกับชาร้อนๆเนาะค่ะ อันนี้ต้มมาเนาะค่ะเนาะต้มใส่อันกล่องมาต้มใส่บล็อก ใส่น้ำร้อนมานะคะ เป็นไงค่ะพี่น้อง หนาวจนว่ามือสิบ่เฮ็ดงานเนาะค่ะแม่มือแดงหมดแล้วค่ะ ชาร้อนๆ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้องอาตุดขึ้นมาว่าได้เอา เป็นตาเล่นบ่อั่นท่านผู้ชม อาตุดอืมลงไปแต่โดนขึ้นมาบ่ทันได้อยู่
А, а вот сюда готов.
อาตุดขึ้นบ่ได้ เอาเอาขึ้นได้บ่เติร์ดเอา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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้เย้ตบมือตบมือ ว้าวเล่นกันนะดิเด็กน้อยเล่น
Вера, в сторонку, вот здесь поднимайся, в сторонку отойди.
อืม
Вера, иди сюда.
Раз, два, три.